นั่นไงโดนเข้าให้แล้วเป็นไง เตือนภัยคนไทยที่มีสิ่งนี้ไว้ในครอบครองแล้วก็ไม่ยอมใช้นะ ตอนนี้คุณตำรวจเขาเอาจริงนะบอกไว้ก่อนเนี่ยเก็บหลักฐานก่อนอื่นเลยขอแนะนำจุดบริการอบหมวกหาดใหญ่คลองเรียนสองให้บริการแล้วจ้า ลงตู้ได้แป๊บเดียวก็มีพี่ชายมาลองใช้งาน
อบ โอโซนด้วย อ่าฆ่าเชื้อด้วยอบน้ำหอมด้วยครับ
ทันใดนั่นเองชะแหวบโอ้โหมาพร้อมเครื่องแบบเลยเป็นไงเรียบร้อยอยู่หมัดแน่คราวนี้หลักฐานมัดตัวชัดเจนเปิดตู้เห็นแล้วเป็นไงเตรียมวอลเรียกแล้วแล้วจากนั้นก็ทำการปิดตู้อ้าวไม่ไม่ไม่ได้จับเหรอพี่อ๋อพี่ตำรวจก็มาลองใช้งานเหมือนกันนั่นเองอ๋อโล่งใจเน่มาดู reaction ของพี่ชายท่านนี้ก็ดีกว่าว่าใช้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
บ้างอะ
อือหอมชื่นใจหมวกใหม่แล้วป่ะเนี่ยนึกว่าเพิ่งซื้อเลยอ๋อใช้แล้วรู้สึกจังไดบ้างครับพี่ชาย
มาใช้บริการได้นะครับ สะอาดถูกรวดเร็ว ทันใจนะครับ
เฮ้ยเป็นไง
สำหรับใครที่มาไม่ทันนะครับผมจะลองสาธิตให้ดูจากน้องเจนนิเฟอร์ท่านนี้นะครับอันดับแรกเลยทำการใส่หมวกเข้าไปในตู้นะครับจัดให้พอดีแล้วก็ปิดฝาปิดฝาเสร็จแล้วก็ทำการชำระเงินนะจะหยอดเหรียญหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถทำได้เลยนะหยอดเสร็จแล้วก็ทำการกดปุ่มเริ่มและขอย้ำอีกทีเลยจุดแห่งนี้อยู่ที่หาดใหญ่คลองเรียนสองหรือร้านซักผ้าออตริคลองเรียนสองเข้ามาอบผ้าแล้วอย่าลืมเข้ามาอบหมวกกันด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันบุยบุย